ไม่ต้องไปกลัวอะไรมันมาก มีคนชักใยอยู่ เป็นใครก็ไม่รู้นะฮะ ปริศนามาก เราลองเล่นดูก็ได้ เป็นคนหรือไงอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะไม่ยอมช่วยเราแล้วแถมเป็นศัตรูกับเราด้วยนะครับ ต้องไปกลัวมันครับเราเป็นเด็กผู้ชายเราต้องกล้าหาญเข้าไว้ จริงๆนะมาแล้วก็ ตอนหลบ เหมือนเป็นการดวลกันนะ ซึ่งเราไป ขึ้นบันได พวกแกจะหนีฉันไปไหน มาคุยกับฉันก่อน ไปไหนแล้วเนี่ยเร็วมาก มีสภาพคนแขวนคอตายด้วยนะ ตรงนี้นะฮะระวังนะฮะ ผมว่าผมพลาดแน่เลยตรงจุดนี้เพราะค่อนข้างจะยากนิดนึง อึบอึบ แบบนี้นะฮะ มันไปไม่ได้เลยครับกระโดดออกไปก็โดนกับดักสิครับเราก็กระโดดขึ้นเชือก จึ๊บ ขึ้นไป ง่ายมากเลยจอร์จ ถ้าคุณมาลองเล่นใหม่คุณจะรู้ว่า มันไม่ค่อยจะง่ายอย่างที่คิดนะฮะแต่ผมเล่นจบมาแล้วรอบนึงก็เลยพอรู้บ้าง ขนาดเล่นมารอบนึงแล้วเนี่ยตอนแรกยังตายเลย นี่เราก็หนี แมงมุมนะฮะ วิ่งไปเรื่อยๆครับ อย่าให้มันตามทัน เราก็จะเจอท่อนไม้นะฮะแบบนี้นะฮะโยกเยกได้นะฮะ เรากระโดดขึ้นไปฝั่งนู้นไม่ได้แน่นอนแต่เจ้าแมงมุมมันจะช่วยเราโดยบังเอิญนะฮะด้วยการทำอย่างนี้ แล้วก็กลับแล้วก็โดดเลย เกือบไม่ถึงนะฮะ แล้วก็ ต่อจากต้นไม้ โดดไปโดดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรอนะ แต่มันจะตรงนี้นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับ กระโดดขึ้นไปแท่งค้ำแล้วกระโดดหนึ่งที แล้วก็ หลบครับ กระจื๋ย ลาก่อนนะ แค่นั้นแหละ ถึงไหนแล้วเอ่ยถึงไหนแล้ววิ่งมาเรื่อยๆวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปตรงนี้ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ไม่มีอะไรต้องน่ากลัววิ่งไปไถลงมาจึ๊บ ไปต่อ ด่านต่อไปนะ อย่างตรงนี้ก่อนแล้วกัน เจอศพแมงมุมนะครับตกมาจากไหนไม่รู้นะ อันนี้ก็คือ เมื่อกี้เราจะข้ามไอ้ฝั่งนี้ไปนะฮะแต่มันไกลมากเลยอะเราโดดไปยังไงยังไงก็ตายนะฮะ แต่เราเองจะต้องมาทำอะไรกับเจ้าศพแมงมุม ที่มันกำลังใกล้ตายตอนนี้ก่อน เอาไปแย่ๆมันหน่อยนะฮะ เอาไปเล็ง อย่าให้มันโดนครับแล้วก็จับแขนมัน ดึงนะฮะ เข้าสู่โหมดโหดเหี้ยมชั่วขณะดึงนะฮะ ดึงอึดอึดจะชักเยอะนะอึด ขาดนะ ก็เป็นข้ามอีกฝั่งครับใช้ศพมันให้เป็นประโยชน์นะครับไถไปเลย ดันไป จนกว่าจะถึงที่เราจะกระโดดนะครับดันไป แล้วมันก็จะเป็น ที่ที่เราให้กระโดด โดยไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจนะ โหดมาก นี่หนู แล้วก็ไปต่อ มีกาด้วยนะ แล้วก็เหมือนเป็นศพคนนะครับอยู่ในรัง ไม่ต้องสนใจครับเดินไป ขึ้นบันไดนะฮะ โดดไปที่รังศพก่อนนะฮะ กาก็จะหนีไปแล้วก็กระโดดไปที่รังนี้อึ๊บ กระทุ้งหนึ่งทีครับ รังก็จะร่วงลงมาแล้วเราก็ดันไป เพื่อเป็นแท่นในการกระโดดขึ้นไปข้างบนนะฮะแค่นี้แหละ ง่ายมากเลยอะ แต่ข้างหน้านี่บอกตรงๆว่ามันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ น้ำนะครับยังไม่จมมิดหัวนะครับยังขึ้นได้ นี่จะเห็นศพลอยอยู่นะครับกระโดดไปที่ศพ คนที่กำลังจะตายนะฮะเดินมา หนอนอยู่บนหัวนะครับมันหนอนหรือเป็นตัวอะไรสักอย่าง แล้วก็ เหยียบศพแม่ง ข้ามไปเลยนะ ครับตอนนี้เราก็จะเจอคนวาง กับดักนะฮะ ข้างล่างมันจะมีคล้ายๆเหมือนเป็นเชือกนะครับ ถ้าเราไปเหยียบปุ๊บไอ้แท่นที่อยู่ข้างบนสี่เหลี่ยมๆเนี่ยมันจะลงมาทับเรา เทคนิคก็คือ ไปที่แม่น้ำนะฮะมาอีกรอบหนึ่ง ดึงเอาศพมา เพื่ออะไรเหรอ เพื่อเอาให้ตัวศพมันไปโดน เส้นเชือกและให้มันตกลงมาทับศพแทนครับ แบบนี้ ปึ๊บ แค่นี้แหละ แล้วก็ไปต่อ ไอตัวข้างบนคือเป็นตัวกินหนอนนะครับ ซึ่ง มันคือหนอนหรือมันอะไรสักอย่าง แต่มันจะกินไอตัวที่เมื่อกี้มันไปอยู่บนหัวศพที่มันตายต่อหน้าเราเมื่อกี้นะฮะ มันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตอีกไม่ไกลครับ เราจะได้เห็นมันแน่ๆ แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมาย ลงมาก่อน เดินไปเรื่อยๆ จุดนี้ครับ เป็นกับดักอีกนะฮะ เทคนิคก็คือ แท่นตรงกลางเนี่ยจะเป็นแท่นเหยียบนะฮะ แต่มันจะเป็นอันใหญ่ คือประมาณคล้ายๆแบบว่ามันจะลัก อ้าว ฮะ ตายเลย <laughs> เอาใหม่นะฮะ ก็คือมันเป็นกับดักก็อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเราลงไปเหยียบตรงพื้น ก็จะมีไอ้นั่นร่วงลงมาทับเรานะฮะ เทคนิคก็คือให้เรายืนกระโดดไปตรงกลาง กระโดดอีกที ก็จะไม่โดนนะครับ ส่วนสำหรับอีกอันนึงเนี่ย เราจะเหยียบตรงกลางไม่ได้นะฮะ เราต้องกระโดดข้ามอย่างเดียว อึบอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะไม่โดน กระโดดไป เรามาเจอคนป่าอีกนะฮะ ก็คือ เดินถอยมาครับ ล่อมันมา อย่าลืมนะฮะ อย่ารีบซะจนลืมนะครับ ลงมาครับ อีกอันนึงนะครับ ลงมานะฮะ คนป่า แล้วก็ไปต่อ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ หน้า เหมือนจะเป็นโรงงานประปาหรืออะไรสักอย่างนะครับที่เกี่ยวกับน้ำนะฮะ กำลังอยู่ตรงทางเข้านะครับ ข้างล่างนะฮะมีอะไร ข้างหน้าที่เราจะเห็นนะครับ ก็คือเราจะผ่านไปไม่ได้นะครับ เพราะมีแท่น มันที่ถ่วงน้ำหนักนะครับ ขวางทางเราอยู่เราไปไม่ได้แน่นอน เทคนิคตรงนี้ต้องใช้ความ สามารถนิดนึงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยว่าเราจะผ่านมันไปได้ยังไง ดึงรถเข็นนะครับ ให้มันชิดเลยให้มันเดินไปไม่ได้ให้มันดันไปไม่ได้แล้วก็ขึ้นมา เชือกครับ ตัวเราล่วงลงไปโดน ตัวข้างล่างตายนะฮะ เชือกครับมันดังตุ้งอย่างนี้นะฮะ แล้วรีบกระโดดกลับมา ใช้แท่น รถเข็นที่เราเดี๋ยวครับดึงเชือกอีกที เปลี่ยนครับทาซานนะ ใช้ความ สามารถ หน่อยนะฮะตรงนี้ ดังพอดีนะ ตามพอสังเกตของตัวเองครับเรารีบวิ่งให้ผ่านนะฮะอย่างนี้ฮะ แค่นั้นแหละ โอเคครับ แต่สำหรับแพทแรกนะฮะ เกม Limbo คงจะน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอ กันแพทหน้านะครับว่าเราจะไปยังไงต่อนะครับเราเจอกันหน้าครับสวัสดีครับ